สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋กฤษฎีธรรมาภิวัฒน์นะครับ วันนี้จะมาตกผลึกเรื่อง เพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณ นะฮะเราจะมาเพิ่มมูลค่าตัวเรากันหน่อย ก่อนจะมาเพิ่มมูลค่านะครับ ลองเล่นเกมสนุกๆกันนะฮะสมมุติว่าวันนี้เนี่ยมีคนมาให้ของขวัญคุณละกันเป็นของขวัญปีใหม่นะใกล้ปีใหม่พอดี เป็นนาฬิกา 1 เรือนนะครับ เลือกได้ 1 เรือนเท่านั้นนะ ระหว่างเรือนแรกนะครับ Rolex Submariner นะครับ เรือนที่ 2 FP Journe Salmon Dial นะครับ สมมุติว่าห้ามหาข้อมูลเลยนะ เห็นปุ๊บแล้วต้องตัดสินใจตอนนั้นเลย เลือกได้ 1 เรือน คุณจะเลือกเรือนไหนอ่ะลองพิมพ์คอมเมนต์ตอบก่อนก็ได้แล้วค่อยดูต่อนะฮะ แน่นอนฮะว่ากลุ่มคนที่ฟังอยู่เนี่ยน่าจะมีกลุ่มที่ไม่ได้เข้าใจเรื่องของตลาดนาฬิกาไม่ได้สนใจไม่ได้ศึกษาไม่ผิดนะครับ คนที่ไม่ศึกษาเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเลือก Rolex นะก็ถือว่าเป็นนาฬิกาสามัญประจำบ้านนะครับ เป็นพรีเมียมแบรนด์นะครับ Rolex นี่โอ้โหใครๆก็รู้จักนะครับ แต่คนที่เล่นนาฬิกาเนี่ยน่าจะเลือกเรือนที่2นะครับก็คือ FP Journe แน่นอนนะครับ เพราะราคาตลาดเดี๋ยวเฉลยให้ดูเลยนะครับ Rolex เนี่ยเรือนหนึ่งก็ซื้อขายจริงนะอยู่ประมาณสัก 3-4 แสนบาทก็แพงมากแล้วเนาะแต่ FP Journe เรือนนี้นะครับซื้อขายจริงราคาตลาดประมาณ 4-5 ล้านครับใช่นะฮะหลายคนตกใจโอ้โหนาฬิกาเรือนหนึ่งขนาดนั้นเลยเหรอใช่ครับถ้าเกิดอยู่ในวงการเนี่ยเราจะรู้ว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นอะไรที่หายากนะครับเพราะว่าปีนึงเนี่ยผลิตน้อยสุดๆแล้วก็แบบเป็นตลาดที่แบบโฟกัสสุดๆแล้วมันเกี่ยวอะไรกับตัวเราเกี่ยวอะไรกับมูลค่าของชีวิตเรานะฮะก็แน่นอนครับว่าวันนี้เนี่ยเราเองอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ทำธุรกิจทำงานทำอาชีพมีทักษะมี skill เนี่ยหลากหลายเนาะ บางครั้งเนี่ยเราลองวิเคราะห์ตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยเราถึงได้ผลตอบแทนน้อยกว่าความสามารถที่เราเป็น แต่เราต้องมั่นใจนะครับว่าเรามีความสามารถที่ดีจริงๆนะฮะแต่ถ้าเรามั่นใจว่าความสามารถเราดีอ่ะแล้วผลตอบแทนหรือผลประโยชน์ที่เราได้เนี่ยมันน้อยเกินไปนะครับบางทีเราต้องมาดูนะครับว่าเราอยู่ในที่ที่ถูกต้องหรือเปล่า วันนี้ไม่แปลกนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปอยู่ในตลาดนาฬิกาที่ไม่มีคนเข้าใจเรื่องนาฬิกาเราโยนนาฬิกา2เรือนนี้ไปในกลุ่มคนที่เขาไม่เข้าใจเรื่องนาฬิกาเขาก็จะคว้า Rolex เขาก็จะให้ค่า Rolex มากกว่าถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในวงการพ่อค้าแม่ค้านาฬิกาหรือคนที่เล่นนาฬิกาคนที่เข้าใจเขาก็จะคว้าแล้วก็ให้ค่าเจ้า FP Journe เนี่ยมากกว่านะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราต้องลองดูว่าไอ้ความสามารถที่เรามีอะครับเราอยู่ถูกสังคมถูกที่ถูกสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าถ้ามันไม่ใช่นะครับคุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมตัวอย่างอีกอันนึงที่เห็นภาพง่ายๆนะฮะผมมีโอกาสเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศบ่อยเนาะตอนไปที่ญี่ปุ่นนะครับเคยเห็นญี่ปุ่นเนี่ยขายทุเรียน เชื่อไหมทุเรียนลูกหนึ่งแบบดีๆนะ เป็นหมื่นนะครับผมตกใจเลยอ่ะโอ้โหบ้านเรานี่ทุเรียนก็ โลนึงไม่กี่ร้อยนะถ้าหน้าทุเรียนนี่โหซื้อขายกันหน้าไลฟ์สดเนี่ยเพียบเลยในขณะที่ที่ญี่ปุ่นนะฮะไอ้ขาปูทาราบะไอ้ปูอลาสก้า king crab อ่ะ เขาขายกันเป็นแบบบุฟเฟ่อะกินไม่อั้นนะครับเอามากองกองกองตักไม่อั้นอ่ะกินจนเลี่ยนแต่ถ้าเกิดกินปูยักษ์ขาปูยักษ์เมืองไทยเป็นไงฮะโอ้แพงมากนะเหมือนกันเห็นไหมครับว่าสิ่งของที่มันเหมือนกันเลยนะพอมันย้ายที่อยู่ครับเนื่องจากทุเรียนเนี่ยมันปลูกที่ญี่ปุ่นไม่ได้มันหายากมันก็เลยมีมูลค่าสูงครับในขณะเดียวกันไอ้บ้านเราเนี่ยมันไม่มีปูยักษ์ให้จับมันหายากมันต้องนำเข้ามันก็เลยมีมูลค่าสูงฉะนั้นเนี่ยลองวิเคราะห์ตัวเองดูนะครับถ้าวันนี้คุณมั่นใจแล้วนะย้ำมั่นใจว่าความสามารถของคุณเนี่ยเป็นทักษะที่มีคุณค่าถ้ามันมีมูลค่าน้อยเกินความเป็นจริงลองเปลี่ยนสังคมที่เขาเห็นค่าเราคุณก็จะได้คู่ควรกับความสำเร็จที่คุณควรจะได้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับแล้วพบกันใน EP ถัดๆไปกับเฮียตี๋ตกผลึกวันนี้สวัสดีครับ